สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยดาวเสาร์ทองม.5/8 เลขที่30ค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชรพร ทรัพย์บทม.5/8 เลขที่20ค่ะ
วันนี้นะคะจะมาทำคลิปสัมภาษณ์กิจกรรมคนรักพักตับค่ะ สภาพกิจกรรมก่อนงดเหล้าค่ะ
ก็มีสุขภาพที่ย่ำแย่นะคะ แล้วก็ใช้เงินเนี่ยฟุ่มเฟือยมากสิ้นเปลืองไปกับการรับประทานเหล้าค่ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่เป็นประโยชน์แบ่งเวลาไม่ได้
ระยะตลอดเวลาเข้าพรรษา มีวิธีในการงดเหล้าช่วยคนรักงดเหล้าอย่างไรคะ
ก็พยายามออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะ เพื่อสุขภาพแล้วก็พยายามหันมารับประทานน้ำเปล่า หรือว่าเป็นนมแทนที่จะไปดื่มสุราค่ะ แล้วก็มีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะ ไม่ฟุ่มเฟือย
ค่ะ เมื่อครบพรรษาผลเป็นอย่างไรและจะพัฒนาไปในทิศทางไหนบ้างคะ
ก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถแบ่งเวลาได้เพิ่มมากขึ้น มีเวลาไปทำประโยชน์มากขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ มีเงินเก็บออมมากเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ